อย่า อย่า โอ้ยเอ้ยมันสิสวยเอ้ย เอาดิ ห่วยมันสิบ่ได้โอ้ยอย่าไป โอ้ยบ่เลย ท่วมหนักกูเก่า น้ำขึ้นอีกแล้วครับท่วมหนักกว่าเดิมอีก ท่วมหนักกว่าเดิมอีกครับคุณนะ ใช้ของเขา ครับสวัสดีครับผมพบพอกันอีกแล้วครับช่องเช่นจังครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพาพี่น้องมายามมองครับพี่นะ โอ้ยปุ่นน่ะน้ำท่วมขึ้นหลายกูเก่าครับ ท่วมหลายกูเมื่อวานอีกเมื่อวานยังท่วมเมื่อวานนี่ พาพี่น้องไปยามมอง คุณนะ โอ้ยท่วมขึ้นคักกูเก่าเลย ไปบ่ได้เลยนะครับทาง มีแต่น้ำ รถเกือบมาบ่ฮอดเมื่อกี้นี่
หนาว
โอ้ น้ำก็เต็มเรือเดี๋ยวสิไดเอาน้ำออกจากเรืออยู่ จนสวยแล้วครับนอนพึ่งเตือน ได้มายามมองก็ไม่ออกคำเบิ่น
จะไปใหญ่เมื่อฝุ่นจีเรือถ้าแต่บ่ได้พายค่ะ
ใหญ่ก็พุ่นละเดี๋ยวไปใหญ่ นี่พึ่งตื่นเช้ามาก็ไม่ออกครับ
สวัสดีค่ะ
ไปยามมองเดี๋ยวพาพี่น้องไปยามมองว่าใส่มองนี่สิได้ปลาหยังแน่ครับ คุณนะครับบรรยากาศดีแห้งหลาย แต่ว่าน้ำท่วมขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเมื่อวานบ่ท่วมฮอดนี่เมื่อวานท่วมอยู่พูนครับ มื้อนี้ขึ้นมาฮอดพี่ละครับ คักหลายเว้ย
เมื่อวานนี้มันท่วมมันทางนี้น้อยหนึงอะว่ะ
แม่น
มันทางพุ่นมันท่วมหมดเลยได้ไหมวะ
อืมไปไปยามมองกัน ปลาขี้เดือดเน่าข้ามอง โอ้ยบ่ต้นเฮ็ดปลาแดกหรอก
โอ้มันคือไปไหวอะมันไปฮอดพุ่นล่ะ
ฮะ บ่ต้นเฮ็ดปลาแดกหรอกเลย
เออ เฮ็ดก็เฮ็ดให้แม่เขาเฮ็ดเขาบ่เฮ็ด
เออ เอาอันนั้นมา
ของเน่า
อันนี้เอาใส่ คือปลาขี้เดือดเน่า
จะใส่จักอันนั้นนี่จักตอน
ฮะ
จะใส่จักตอน
ใส่สามตอนใส่หม่องสามตอนครับพี่น้อง มาก็ บ่ได้มายามเมื่อคืนมันก็ได้เน่าแน่มีเน่าๆแน่ ปลาอันนี้มันมักเน่าไว้นี่เห็นบ่
มันเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนปลาขี้เดือด เดี๋ยวก็เอาเอาไปเฮ็ดหยังก็
ปลาแดก
ทำปลาร้านะครับนี่แซ่บมากเลยครับนี่เฮ็ดปลาร้า ปลากระเดือดนี่
ฝนปลาสวบจบๆอยู่
ปลากระเดือดนี่หลายแห้ง แต่ว่าเมื่อคืนนี่เขาก็ปลดเออบางตอนใส่น่ะก็ปลดมาเป็นบางส่วนไง เห็นบ่ นี่แหละครับปลาน้ำตรงไห้ตรงหน้าก็สิมีปลากระเดือดปลาเค็งปลาหยังนะไปสนะ ก็พอได้ไปไปเรื่อยๆหาเบิ่ง
สอบจบจบคือซื่อๆไปกี่เดือน
รอดู หึ ยังก่อนนะ
เป็นสอบจุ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 บอยู่
โอ้ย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  โอ้ย
แต่ผ่าคอยเรือลมผู้อ่านเนี่ย
นี่เห็นบ่ปลาขี้เดือด ขี้เดือดนี่ ที่หลายเป็นปกติปกติเลยครับ ปวดขึ้นไหม
มุดกัดมือคอยตีมันค่ะ อือ มันตายเลยมันยังมากัดมือคอย
ว่างซะ ดูนะเบิ้งพี่น้อง ปลากี้เดือดโอ้ยหลายกัด เอาไปเฮ็ดปลาแดก ได้อยู่ได้การอยู่
รายการ
เดี๋ยวคำก็เป็นมือกล้องให้ ปลา ฟังนี่มันช่วงน้ำใหม่ๆมันสิถึกแต่ปลาขี้เดือดจังซี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่น โอ้ยมันเปื่อยหลายมันปลดบ่ได้เราก็เอาถิ่มนำ
ไอ้กี่เดือนมันเมือนน่ะป่ะ
แม่น
ดึงออกมันก็ออก
แต่มันตายนี่มันเมือนเลยดิ
มันแข็งเกเรเลย
มันเปื่อย <laughs> นี่ เปื่อยก็จักสิเอาออกจั่งใดวะนี่ก็กลายเป็นแบบว่า ต้องได้เอาถิ่ม นี่เบิ่งเบิ่งนะ
ตอนนั้นก็สิคือกันเบิดตอนเรามาใส่ได้เลียกัน ใส่ผูกนำกัน
อ่ะเห็นบ่เห็นนะ อันนี้ปลา
ภาษาทงภาษาไทยดอก
เบิ่งได้หลายส่ำใดยังเบิ่งอะ ข้าวเดียวพี่น้องเบิ่ง
ปลาเน่าบ่
ปลาเนา ปลาเนาข้าวเดียว พูนเบิ่งไปก่อนเมื่อจังใดเห็นบ่ ไปเมื่อจังใด เห็น มองอยู่
ห่วยห่วยห่วย
เห็นบ่
เห็นเนี่ย
เห็นบ่
เห็น
คักเนี่ยปลดบ่หวาดบ่ไหวเลยครับปลามื้อนี้ครับ แต่ว่าปลากระเดือดนี่คักเนี่ย
ปลาอื่นบ่ได้ปะ
อืมคือว่า ถ้าเอามือถ้าแม่นเอามือเฮือนนี่มาปลดอยู่เฮือนนี่อ้ายเลยนี่ แหกหมานปลาดุก แหกหมานปลาดุกครับตัวแรก
โอ้ยผมก็นึกว่าตัวใหญ่
ปลาดุกแรกสามเส้นกับซ้ำนี่ ปลาดุกลาย เห็นบ่ มันสิเป็นเกล็ดลายๆ
เขาเอิ้นปลาดุกอุย
ปลาดุกอิหยังล่ะบ่จักอะ อุยอุยจักครับ
เจ้าคือรู้ว่าปลาดุกเลี้ยงเขา
แนวนี้มีแต่เลี้ยงกันเนี่ยปลาดุกมาเลย มาดีมาดี ปวดไม่ทนแล้วมันเน่า
จะปวดเลย
ฮะ
จะปวด
งานเก่าครับ
มองตัวนี้บ้านตะงู
เรียบร้อ ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าย
จะโพส
บัว
บ่บ่ก็สิไปดีละบ่
ผมบ่ปลดได้
ข้อยก็ว่าโพสคือกัน
โอ้ย โอกล้าปลด เอาปลดดีกว่าเนี่ย เร็วๆมันสิสวย ปลดเอาจิล่ะ
กูบอกว่าอย่ามาใส่อย่ามาใส่อยาก
เอามันขึ้นเรือมายังนี่ โอ้ย โอ้ยไม่คนดีคนโดนเรือเลยดิ โอ้ย กูเกือบจิ้มตัวกันซับ โอ้ย โอ้ยเอายับไปฝุ่น
อย่าเบื่อมันขอกันเลย
โอ้ยอย่าเรียนอย่าเรียนอย่าเรียน ขอทิมขอทิมมองอย่างนี้เลยนี่
เดี๋ยวเพียอะไรก่อนมันขอ
เฮ้ยเอาขึ้นไปใกล้ๆโอ้ เสียว เฮ้ยเฮ้ยอย่าขอทิมไม่ดีนี่โอ้ย เฮ้ย
มันก็ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อือ
บอกว่าอย่ามาใส่อย่ามาใส่ว้าย
ขอหยาด เอาเนี้ยไปอีก โอ้ย
บอกอย่ามาใส่อย่ามาใส่เอามาใส่อย่างตะกุปด หู
เอ้ยกูส่วนขิงมาหันกูเสียวเลย อื้อตุ่มใหญ่นึงเนาะ
หูปลา
ปดเครื่องไหนปดออกเห็นบ่ โอ้ยมาติดเอียงวะ
อู้ติดแบบคักติพุ่นน่ะ
มันมีกันไก่เนาะ
กันไกลมันก็ตัดบ่ได้ดอก มันติดคักไป
ยกเบิ่งเลย
มันบ่เป็นจังซี่ล่ะ
<laughs> สีกรวด
สีมันสีบ่ได้ติล่ะ
ค่อยๆงะออกไปเรื่อย โอ้ยบ่กล้าปลด
ติดแม่นจังได
<laughs> โอ้ย เอ้ย อย่าไปบายหัวมันเด้อ เทื่อมันปัก
บ่ไหวมันก็สิปวดได้พุ่นล่ะมันหัดคอมันอีกติ
เทื่อมันปักสีกรวด เอ้ย เสียวเว้ย โอ้ยตกใจเบิด เออเออสีกเอาโลดอันไหนบ่สีก็สีกเอา อันละอือ เอ้ยเอ้ยโซ <laughs>
มันขายอีหยังหรือมันกินอีหยังเนี่ย
เสียว เป็นเสียวแห้ง มันจะตกเรือแล้วนี่
อ่ะจับมองไว้
ฮะ
เอามองตังไว้เนี่ย
บ่ เอาตังไว้ยัง
เอาไปสิปวด
โอเคนะจะยุ่นสิข่อย เฮ้ย เว้ย ว่าจริงลูกแห้ง
มันกินอีหยังล่ะมันออกมาได้อะ
ว่าจริงลูก
ไหนหมกบาน เขาไปปัวแล้วกูว่าแล้วคือพาไปสิงมาหาบอกเลย
เอาออกเก่าเบิ่งก่อนนี่
ฮะ
เอ้ยออกกันสิออกอ่ะมันมองหัน
มันกินปลา มันข่าอีหยัง มันสิแตกอีหยังเนี่ยดิ
อุ้ย เอ้ยเอ้ยอิหยัง ฮะ มันเป็นหยังไงเฮ้ยมันบ่ตายบ่
หมอมันตาย
ฮะ
มันตาย
จะเป็นหยัง จะเป็นหยัง จะเอื้อหยัง
โอ้ตกใจปลาอยู่ในท้องมันดังจุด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 
โอ้ย โอ้ย ลือเอาทิมยาโยนมานี่เลยขอตกน้ำอีนี่ยา โอ้ยเอ้ยมันสิสวยเอ้ย เอาดิ ห่วยมันสิบ่แล้วโอ้ยอย่าไป โอ้ยบ่แล้วไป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  โอ้ยสิตกน้ำ อย่าเอาดิโอ้ยโอ้ย มันสิตกอีดีนี่มันสิบ่แล้วโอ้ยอย่าเรียนโอ้ย เอาไปโอ้ยเร็วๆโอ้ย ว่างโอ้ยเฮ้ยมันสิบ่มันสิบ่แล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยควันเสีย โอ้ย
ไอ้เฮ็ดดัง ไอ้บอกให้หายหาย ห่วงไห้เฮ็ดหยัง ห่วงไห้เฮ็ดหยัง
อย่าหนู
มันจะผาดขอจะอยู่อยากจะซักโลกกับเรือเลย
ไม่เฮ็ดแนวนี้ เบิดเลย เบิดเลยความแม่นของข่อย
เป็นผู้ชายอีหยังหยานงู
สิย่านตัวคนละเรือ
นี่ล่ะเขาเอิ่นคนบ่พอกระเทือน แทนที่ข่อยได้เป็นคนหยานงู
หัวเขาก็ดึกถิ่มวะตายสมองข่อยวันนี้
<laughs>
ดึกก่อนป้าถิ่ม
สมองกลับกันไปแล้ว <laughs> ยานงูจนดึกปลาทิ่ม